ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
ก็เหมือนกับตอนนั้นเปิดร้านรามใหม่ๆก็รู้จักน้องเจชนาทิพย์อะครับพอดีว่าเป็นคิวผมพอดีตัดกันมาเรื่อยๆครับเหมือนกับว่าพอการที่แบบรู้จักมันก็มากกว่าลูกค้าละมันกลายเป็นแบบ พี่น้องตัดกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสนิทกันครับ นักบอลที่แบบเคยตัดมาของทีมชาติก็ประมาณก็มีเมสซี่เจนะครับต้นนฤบดินทร์อุ้มธีรทร เกิกฤทธิ์ก็เคยตัดให้ครับแล้วก็อีกหลายท่านเลยครับค่อนข้างจะเยอะอยู่ครับ ก็ถ้าสะดวกน้องสะดวก มาที่ร้านเนี่ยก็จะให้มาที่ร้านครับแต่ส่วนมากก็เวลานักบอลอ่ะมันมีเก็บตัวมันมีเข้าแคมป์อ่ะบางทีไม่สามารถที่จะออกมาจากแคมป์ได้เพราะว่าเป็นกฎอาจจะต้องมี request ให้เราเข้าไปตัดข้างในครับพอเราเลิกงานที่นี่แล้วเราก็จะไปก็ประมาณ สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่ม ยาวไปจนกว่าจะหมด ก็ผมพยายามจะไม่ให้เกินเที่ยงคืนก็จะตัดก่อนเตะ1วัน ซึ่งก็คืออีกวันหนึ่งก็ยังพักผ่อนได้ไม่ใช่ว่าเราจะตัดวันรุ่งขึ้นแล้วเตะส่วนมากเราก็จะไม่ค่อยทำอยู่แล้วครับ กันเองอะส่วนมากก็ ตัดผมกันเป็นกันเองมากเวลาไป request ให้ไปตัดทีมชาติอะไรเงี้ยก็จะเหมือนกับว่าไปแต่งตัวอะไรก็บ็อกเซอร์ตัวเดียวแบบสาวๆที่แบบเวลาเราลงรูปบางทีก็แบบชอบให้เราแบบว่าให้ถ่ายรูปตอนตัดผมตอนที่แบบหนุ่มๆทีมชาติแบบถอดเสื้ออะไรเงี้ยครับส่วนมากก็จะกล้ามบึกๆทั้งนั้นเลยน้องเจอะไรเงี้ยก็จะชอบเมสซี่ชอบเมสซี่เป็นส่วนตัวเลยก็ ถ้าเมสซี่ทำอะไรก็ทำตามหมดถ้า skinhead ได้ก็คง skinhead แล้วพอดีว่าเมสซี่ไม่ skinhead เท่านั้นเองทรงที่เจทำตอนที่เป็นหยิกๆแบบว่า พ่ออยากให้เป็นมาราโดน่าตอนเด็กๆก็เลยเหมือนว่าคิดว่าถ้าทำแล้วมันจะเป็นแบบเหมือนมาราโดน่าตอนหนุ่มๆแต่ว่าผมก็โดนด่าอยู่พักนึง ทำรูปลักษณ์ให้ดูดีอย่างน้อยก็การที่ทำมันอาจจะทำให้แบบเพิ่มความมั่นใจเพิ่มฟอร์มการเล่น คือนักฟุตบอลน่ะคือใจต้องอยู่ที่ฟุตบอลอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับว่ามันส่งเสริมให้มันดูภาพลักษณ์ดีขึ้นผมว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับว่าจะเป็นแฟชั่นหรือว่าติดดังติดเป็นดาราไม่เกี่ยวหรอกครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเชียร์ ทีมชาติไทยมาตั้งแต่เด็กแล้วปีนี้มันเป็นปีที่แบบดีมากๆนะครับถ้าเราแบบว่าเราเชียร์กันแบบสุดใจผมว่านักฟุตบอลทุกคนคงแบบรับรู้ได้ว่าทุกคนแบบเชียร์ด้วยใจจริงๆอะครับผมว่าบอลโลกไม่ใช่ความฝันแน่ๆครับสักวันหนึ่งครับ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์